iMac ยี่สิบเอ็ด นิ้วปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องนี้นะครับ เชื่อม WiFi ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนการ์ด WiFi กันนะครับผม นี่ก็คือการ์ด WiFi ของ iMac เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนการ์ด WiFi ตัวใหม่เข้าไปนะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่อง test กันนะครับผมว่าใช้งาน WiFi ได้หรือเปล่าครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ WiFi ใช้งานได้ปกตินะครับผม สัญญาณ WiFi ใช้ได้ปกติแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะประกอบเครื่องแล้วก็ส่งลูกค้านะครับ ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ WiFi ใช้ได้ปกตินะครับผมกับ iMac ยี่สิบเอ็ด นิ้วปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องนี้นะครับ มีปัญหาเรื่อง WiFi ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็เปลี่ยนการ์ด WiFi ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ